โอ้ยน่ารักมาก แล้วเขาเป็นเด็กแบบ น่ากัดอ่ะ
กัดอีกแล้วเหรอ
เหมือนน่ากัดอะเนื้อเขาอะไร
กัดทุกคนเลยอ่ะ
กัดทุกคนชอบกัดเด็กแอนเปทองเช่นสุดท้ายที่แอนเหลืออยู่ในตู้ให้น้อง
โอ้
ใช่ตอนน้องเกิดอะ
ผ่านสมรภูมิมา
ค่อนข้างเยอะ
ทุกรูปแบบ
มันเหมือนแบบอย่างที่บอกอะฝรั่งเขาคงมีคัมภีร์ของเขาคือในแต่ละฉากของเขาเขาคงวางความละเอียดอ่อน ไว้เยอะเรารู้สึกว่าพอพุ่มกลับมาตอนแรกอ่านก็นึกว่าอ๋อผ่านๆปรากฏเอ้าไม่ใช่มันต้องเล่นแบบนี้มันก็เลยกลายว่าต้องเก็บทุกเม็ดทุกฉากมันเลยยากแล้วก็ทุกซีนมันจะมีความแบบระเบิดบ้างเก็บกดบ้างแล้วก็ปัญหาคือมันเต็มไปหมดมันก็เลยต้องแบบวิ่งแก้ไปทางนี้ทีพอลูกมีปัญหาก็ไปวิ่งที่ลูกสามีมีปัญหาเมียน้อยมีปัญหาหรือแม้กับเพื่อนร่วมงานมีปัญหาคือมันเหมือนแบบ มันไม่จบสักเรื่องอะค่ะมันมีเรื่องมาแตะมือตลอดอะไรเงี้ยมันเลยยาก
เรียกว่าอารมณ์มันสวิง
ใช่อารมณ์มันเหมือนแบบคือความเป็นจิตแพทย์อะค่ะเขาก็จะไม่แสดงความรู้สึกเยอะอยู่แล้วด้วยหมายความว่าเวลาเขาพูดคุยอะไรกับใครหรือจะ เขาไม่อยากให้คนรู้สึกว่าเขารู้สึกเห็นใจหรือไม่เห็นใจคนนี้คือทุกอย่างมันต้องกลางอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนต้องคุม character ความเป็นจิตแพทย์ด้วยแต่ในขณะเดียวกันในความสิ่งที่เราเจออะมันก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ต้องมี react กับสิ่งนั้นเราก็ต้องระเบิดมันออกไปอะไรเงี้ยไอ้ความแบบก้อนระเบิดตรงนี้มันจะควรจะมากน้อยแค่ไหนบางทีแอน ก็หาจุดสมดุลยาก
อืม
มันก็เลยยาก
มันเครียดขนาดไหนอะคะ
มันเครียดอะแอนไม่รู้อย่างฉากแบบ
เครียดไมเกรนขึ้นเลยหรือ
คืออยู่ดีมันก็ขึ้นอยู่ดีมัน
อ๋อ
ยัง
ก็ขึ้นแฝง
ไม่แอน
ขนาดนั้น
มา
เป็นคนไม่เป็นไมเกรนโชคดีมากขอก่อนอะไรเงี้ยคือเครียดยังไงเนี่ยมันก็เครียดเหมือนแบบ มันเหมือนแบบ จะพูดว่าไงดีอ่ะมันเหมือนแบบแอนอย่างที่อนันดาพูดถูกต้องเลยแอนไม่เคยคุยกับเขาไม่ใช่เหมือนแบบว่า ไม่อยากพูดประโยคนี้เลยอ่ะไม่อยาก
มันเครียดบทหรือเครียดอารมณ์ของพี่แอน
หรืออยู่ดีมันก็แฝงมา
มันเครียดที่ตัวละครตัวนี้เหมือนแบบทำไมต้องโกหกคนนี้ทำไมต้องทำแบบนี้หรือในวันที่หมอเจนตัดสินใจแบบหักดิบอะไรบางอย่างเพื่อแก้คืนพระเอกเนี่ยโดยการเลือกไปตัดสินใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอ่ะเป็นเราชีวิตจริงเราโอ้โหเราไม่ทำอ่ะอะไรเงี้ยทำไมหมอเจนทำอ่ะเราก็ต่อสู้กับเขาว่า ทำทำไมอ่ะคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เห็นด้วยอ่ะมันเหมือนความเป็นตัวเราไม่เห็นด้วยกับ
อืมอืม ขัดแย้งกับตัวละคร
กับบทละตัวละคร
ใช่แล้วก็อะไรนักหนาทำไมชีวิตเขาโดนเยอะจังเราจะรู้สึกแบบนั้น
ที่จริงที่ผ่านมาที่เราเล่นรับเล่นละครเป็น character มันเป็นอย่างนี้ไหมครับอาการอย่างเงี้ย ขัดแย้งกับตัวละคร
เอาจริงแอนก็เล่นละครไทยในบทแบบละครไทยที่มันจะมีจังหวะดราม่าและกุ๊กกิ๊ก เบาๆสลับขึ้นลงแต่เรื่องนี้มันเท่ากันหมดเลยอะความยากมันเท่ากันหมด
อ่า
เออ
ไม่มีกุ๊กกิ๊กให้
มันไม่ได้ผ่อน
ไม่มีอะไรให้เบา
ไม่มีกุ๊กกิ๊กอะคือแอนยังบอกเอ๊ะทำไมแอนเล่นแล้วแอนรู้สึก เหมือนแบบยังไม่ทันได้รักอนันดาเลยแอนเลิกกับเขาแล้วอะหมายถึงว่าเหมือนมาถึงเปิดเรื่องคือเราก็แตกกันแล้วอะ
อืม อืม
แล้วความรักความโหยหามันมาจากไหนอะไรเงี้ยบางทีเราก็ต้องไปบอกผู้กำกับว่าต้องเอาแอนกับอนันดาไปเวิร์กช็อปก่อนให้รู้จักกันก่อนให้สะสมความรักเก็บไว้ในนี้ก่อนอะไรเงี้ยเวลาที่มันโดนหักหลังมันจะได้เจ็บนี่มาถึงคือเหมือนโดนหักหลังเราไม่ได้มี ปมหมายถึงไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกันมาก่อนเนี่ยมันเลยอะไรอย่างนี้มากกว่าที่นี่ด้วยความเป็นนักแสดงมันเรียกยากอะค่ะ
แล้วอย่างที่พี่แอนเคยบอกว่าเวลาเล่นละครแต่ละเรื่องพี่แอนแบบจะต้องรักพระเอกคนนั้นจริงๆอะไรเงี้ยแสดงว่าเรื่องนี้ก็
คือจริงๆเวลาแอนว่านักแสดงทุกคนเป็นเหมือนกันหมดเพียงแต่เขาได้พูดหรือเปล่าเท่านั้นเองเวลาเราเล่นละครน่ะ เราไม่แค่เล่นละครเราก็ต้องรู้สึกจริงกับสิ่งที่เราเล่นความหมายคือแอนจะมีลูกหรือจะมีสามีหรือจะมีความรักเราต้องรู้สึกเลียวกับทุกความรู้สึกตรงหน้าเรา เพราะฉะนั้นอย่างอนันดาในเรื่องนี้แอนก็ต้องรักเขาจริงๆเหมือนกันเพียงแต่ว่า มัน hate นำรักอ่ะอันนี้มันนำอ่ะมันแบบเป็น love love hate hate อ่ะนึกออกไหมคะมันเลยเป็นแบบ love scene กันแต่บอกว่าฉันเกลียดเธออะไรเงี้ยมันอะไรอ่ะนึกออกไหมคะมันย้อนแย้งกับสิ่งที่คุณปฏิบัติตรงนี้อยู่แต่คุณพูดว่าคุณเกลียดกันอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยคือชีวิตอย่างนี้เราไม่เข้าใจไงก็ต้องไปแอนก็ต้องไปบำบัดเหมือนกัน
อืม
อืม
คือหมายความว่า ทางกองก็มีจิตแพทย์ให้แอนไปคุยด้วย
หรือมาอธิบายให้ฟังว่า
ให้อธิบายว่าต้องทำไมคิดอย่างเงี้ยทำไมตัวละครทำแบบนี้คือมันมิติของสิ่งที่ชีวิตหมอคนนี้เจอมันเกินพวกเราไปไงพวกเรามันไม่เคยเจออะไรแบบนี้อะไรเงี้ยมันไม่เข้าใจอ่ะ
อืม อืมอืม อืม
ถึงขั้นต้องไปคุยจิตแพทย์
แล้วเออ
คุยค่ะคุย
อันนี้
ต้องคุย
แต่มันคุย
คือคุยหลังจากที่จบ
คุยเพื่อนในบทใช่ไหมพี่แอน
เพื่อในบทค่ะความหมายคือคุยในบทเพื่อ
อ่า
ให้เรากระจ่าง
ศึกษา character
ใช่
แจ้ง
เขา
ศึกษา character สงสัยทำไม แล้วถ้าหมอจิตเราเป็นหมอจิตแพทย์แล้วเราเจอสิ่งนี้เกิดขึ้นกับตัวเอง
อ๋อต้องการ
ทำไมเราแก้ไม่ได้อะอะไรเงี้ย
ต้องการเหตุผล
อืม
ใช่แล้วทำไมเราแก้ปัญหาคนไข้คนอื่นได้ทำไมอีนี่แก้ไม่ได้อะ
อืม อืมอืม
แล้วทำไมมันไม่ทำอย่างที่มันแนะนำคนไข้ล่ะ
อืมอืม
ทำไมมันทำพังอะอะไรเงี้ยเราก็จะเกิดความสงสัยอย่างนี้มากกว่า
อืมอืม ทำไมพี่แอนถึงจะต้องไปต้องตามหาต้นเหตุขนาดนั้นเพราะจริงๆละครก็อ่ะตามบทที่ผู้กำกับบีฟมาอย่างนี้อย่างนี้แต่พี่แอนต้องไปตามหาว่าที่ไปที่มาของเหตุผล
มันเดี๋ยวมันจะไม่อิน
คือ
ปัญหา
ไม่รู้สึกตัวละครมาเราต้องรู้ว่าเขาคิดอะไรเราต้องเชื่อมโยงให้ได้อะแค่นั้นเองค่ะเราก็แค่หาเหตุผลว่าพอเขาพูดคำหนึ่งว่า ก็แค่มันยังรักอยู่ไง
อืม
แค่นั้นเลยพี่แอนไม่ต้องไปสนใจฟังก์ชันความเป็นหมอคนเราพอเป็น
อ่าใช่
ผัวเมียกลับบ้านให้ถอดหัวโขนความเป็นหมอออกไปมันก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่รู้สึกกับสิ่งที่เกิดขึ้นแค่นั้นไม่ต้องไปเก็บ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
มีติดกลับไปในกองออกจากกองไหมคะติดแบบเครียดออกจากกอง
พอเลิกกองแล้วถอดได้
อ๋อแอนถอดได้หมดค่ะเพียงแต่ว่าแค่อยู่ในกองแล้วแบบพอจะเข้าฉากแล้วมันจะ
มันยังไงวะอะไรเงี้ย
ไม่เพราะหลายคนตกใจกับที่แอนพูดว่ามันยากที่สุดในชีวิตทั้งที่เราคือแอนทองประสม
ยาก
น่าจะ โฟผ่านไปได้ง่าย
ยากแบบยาก
ใส่หัวหน้าพี่แอน
ดูนะดูนะคือหมดแรงมาก
ยาก
เป็นก่อนหน้านี้บอกว่า
หมดแรงมาก
ผู้จัดต้องเห็นแล้วนะอย่างเงี้ย
คือตอนแรกคือคันมากเลยนะโอ้โหเล่นได้แน่โอ้โหไม่น่ายากหรอก
เออเพราะทุกคนรู้สึกว่าไว้วางใจเพราะตอนแรกคิดว่าน่าจะ
พอไป
ใช่
เครียดเพราะว่ากดดันว่าเป็นเวอร์ชันเกาหลีแต่นี่ไม่ได้เครียดเครียดที่ตัวละบทเลย
ไม่ได้ตัวหมดเลยโอ้โหอะไรเนี่ยคุณนายทำไมชีวิตเธอเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ถึงขั้นแบบเอ้ยดูงี้ไม่รับดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่ต้องรับค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้ตัดสินใจผิดเนาะ
เออ
ไม่ตัดสินใจผิดคือว่า
เออ
คือไม่ว่าผู้หญิงคนไหนก็แล้วแต่วันหนึ่งถ้าคุณได้เจอบทแบบนี้คุณต้องรีบฉกฉวยมันเอาไว้
อ่
อ่า
มันในฐานะนักแสดงมันได้ลับคมเราไง
า อืม
มันดีมันดีแต่ว่าคนดูให้คะแนนเท่าไหร่อีกเรื่องนะเราอ่ะพูดถึงตัวเราเองว่าเราเจอของยากอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ท้าทาย
เห็นว่าก่อนตอนแรกที่เข้าฉากกับพี่นันดาคือแบบมองตาเขาไม่ได้มามองเขาได้ตอนไหน
เออใช่
อืม
เออเป็นอะไรไม่รู้แอนอาจจะไม่คุ้นกับเขาด้วยมั้งแล้วก็แบบ
เออเออ
แล้วอยู่นอนเตียงเดียวกัน
เออ
คือเราเล่นละครเนี่ยพระเอกมันยังค่อยๆจีบกันแล้วก็ชอบกันแล้วก็เป็นแฟนกันแล้วก็เลิกกันอะไรเงี้ยแต่เนี้ยมาถึงคือนอนอยู่แล้วแบบไปทำงานมา
อ่าอ่า เป็น step ไป
kiss มาอะไรมันต้องรู้จักกันมาพอสมควร
อืมอืมอืม
จนเราบอกเราเองกับเขาก็ยืนตัวแข็งแล้วแบบ
อ่า
แม้กระทั่งเขาขนาดเขา love scene มา100 กว่าเรื่องแล้วอะนึกออกไหม
อ่า
อ่า
คะแก้ผ้ามาไม่รู้กี่เรื่องแล้วคือเขาน่าจะชินกว่าเราเขายังบอกเขาก็ไม่ชินเพราะเขายังไม่รู้จักแอนเหมือนกัน
แล้ว เออ อืมอืม
อืม
ก็เลยไปเวิร์กช็อปนิดนึง
แล้วทลายกำแพงกันยังไงคะ
อะไรที่ทำให้เราเข้าใจความเป็นอนันดา
ละลายพฤติกรรมกันยังไง
อ๋อแอนเป็นแนวชอบคุยเล่นอยู่แล้วค่ะคือหมายว่าแอนก็ต้องให้ความเป็นเพื่อนกับเขาก่อน
อืม อืม
ให้เขาไว้ใจให้เขาแบบเพราะยิ่งเขามากองเขาจะแยกห้องอะค่ะอนันดาเขาจะเหมือนแบบเขาจะอยู่ห้องของ
อืม
ทำสมาธิเขา
เขา เหมือนแบบเขาจะไม่ชอบพูดความน่ารำคาญของแก๊งพวกแอนอะไรเงี้ยเพราะพวกแอนก็ช่างแต่งหน้าแอนก็พูดเยอะเสียงดังช่างผมอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นแนวสงบสงบแต่ช่วงหลังเขาเริ่มเดินมาหาเราแล้วนะ
อืม เออ
เหมือนแบบว่าเริ่มแบบเออก็มาอยู่กับเราได้อยากอยู่ด้วยผู้ชายเข้าหาแล้วอะไรเงี้ยก็
ผู้ชายเขาหาอะไรอย่างเงี้ย
เออก็เราสวยไง
ผู้ชายแบบ
เออ
เหมือนทนไม่เขาไม่คิดว่าละครจะนานขนาดนี้
เออ
<laughs> คือเขาต้องอยู่กับเราเป็นปีเขาไม่สามารถ ignore เราได้เป็นปีหรอกยังไงเขาก็ต้อง
เออ
เออ
เดินมาหาเรา
ใช
เออ
แล้วท้ายสุดเขาก็เหงาจริงเขาก็เดินมาหาพวก
่
เออ
เราอะไรเงี้ย
อ่า
อ่ะแล้วความ improvise ของเขาอะพี่แอนความ
ค่ะ
improvise ของเขาเราต้องปรับตัวยังไงเพราะเขาจะไปเรื่องของเขาอะ
แอนยกให้เขาเป็นอาจารย์แอนนะคะ
โอ้
อืม
จริงๆจริงๆอันนี้พูดจริงๆเลยว่าแบบเฮ้ยโชคดีมากที่ครั้งหนึ่งได้ร่วมงานกับอนันดาอะไรเงี้ยคือเขาแบบ สุดยอดอะคือแอนเนี่ยเหมือนเด็กที่ลูกทุ่งหน่อยเล่นละครมาแบบ เล่นตามธรรมชาติหมายความว่าเล่นเล่น
pattern ละครละคร
คือเหมือนแบบโตมาแบบไม่ได้เข้าโรงเรียนเนี่ยเหมือนนึกออกไหมเหมือนพูดภาษาอังกฤษได้โดยไม่ต้องไปเรียนน่ะแต่ฟัง
อ่า
อ่า
เอาสมมุติอะไรเงี้ยนะคะที่เช่นกันการแสดงแอนก็คือดูดูเอาแล้วก็เล่นตาม แต่อนันดาเขาเข้าคลาสเขาเวิร์กช็อปเขาผ่านโรงเรียนอินเตอร์เขาเรียกนะผ่านการเวิร์กช็อปจากหม่อมน้อยอะไรเยอะ เพราะฉะนั้น skill เขาอะมากกว่าแอนหลายชั้นมากแอนเพิ่งรู้ว่าแอนอะอ่อนหัดมาก
เออ
จากเขาเนี่ยแหละถึงเรียกเฮ้ยเราไม่ใช่ตัวจริงเลยอะถ้าจริงจริงๆมันต้องแบบนี้อะไรเงี้ยอันนี้จริงๆนะคะถ้ามีเวลาสรรเสริญเขาเนี่ยเดี๋ยววันหลังอธิบายได้ว่า
เดี๋ยวเขามาแล้วเดี๋ยวเขามาแล้ว
เดินมาแล้วคือเยอะจริงๆ
เดี๋ยวเขาใช่ป่ะเดี๋ยวเขาต้องพูดว่าคุณแอนทองประสมก็พูดเกินจริง
ไม่จริงๆหรือบางทีแอนยืนดูเขา คุยกับผู้กำกับแล้ว discuss กันเรื่องตัวละครน่ะสิ่งที่เขาพูดกันเป็นขยะบางอย่างเนี่ยจริงๆมีประโยชน์สำหรับเรานะหมายว่ามันกระเด็นมาทำให้ตัวละครอย่างเราได้ถูกตีความไปด้วยเราก็เฮ้ย
อืมบท
มันเจ๋งอะเขาคิดได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเขาก็ช่วยเราเยอะเหมือนกันแบบ
โอ้โหเขาช่วยแอนได้เยอะมากแล้วเขาเป็นคนเหมือนจริงๆจริงๆเขาต้องเกิดความ ignore เราแต่จริงๆเขาเป็นคนแสดงความรักตลอดเวลาคือเป็นผู้ชายที่ชอบสัมผัสตัวชอบจับมือชอบ kiss
Skinship
อะไรอย่างเงี้ยคือเขาเป็นคนมีความรักให้กับ partner ตลอดอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็ขัดแย้งกับตัวละครในเรื่องที่เขาถืออยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็ช่วยโอบอุ้มทางความรู้สึกเราได้เยอะค่ะ
แต่ช่วงเรื่องนี้จะมีช่วงผ่อนคลายเวลาอยู่กับเด็กกับน้องจีอย่างนี้ไหมครับตอนนั้นได้ผ่อนคลายไหมครับ
น้องจีอีกแล้ว
เข้าอีกแล้วว่า
ทำไมก็ในเรื่องมันต้องกุ๊กกิ๊กกันนิดนึง
เข้าเรื่องผู้ชายอีกแล้วว่า
คือก็มีแต่ว่าเราอะเราไม่พร้อมเราเหมือนเราแบบบอกจีตลอดว่า
แบบ
รอนิดนึงได้ไหม
ค่ะ
ให้เวลาฉันกับลูกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาไปจนวันสุดท้ายอะ
อ่า
เขาก็รอจนถึงวันสุดท้ายและแอนก็สร้างความ ผิดหวังให้เขา
อ้าว
spoil แล้ว
ใช่ ก็โอ้ยมีเรื่องนี้
เออ
มีหลายอย่างที่แอนก็งงไปเลยว่าตัวละครมันทำแบบนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
แต่เคมีเด็กก็ได้อยู่
โอ้ยได้แอนชอบเล่นกับเด็ก
แสดงว่าหลังจากนี้ไปคือ
<laughs> รับแต่พระเอกเด็ก
แล้วไม่ค่ะผู้ใหญ่ได้ค่ะ
ไม่หลังจากนี้ไปละครพี่แอนก็คือเรื่องนี้ก็จะพักยาวเลย
ไหมคะ
ฮิวใจตัวเองก่อนหรือว่ายังไงเพราะ
ไม่ครับ
ไม่หายแล้วคือหมายความว่าแอนไม่ได้แบบโอ้โหพังอะไรนานอย่างนั้นหรอกคือหมายความว่าพอมันไป
ว่า
<laughs> เราก็เป็นคนใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแค่
เออแล้วจบ
จบไม่เป็นคนฮาร์ดดิสก์เต็มเร็วแล้วก็ล้างเร็วอะไรอย่างเงี้ย
มีเรื่องใหม่เลยไหมคะตอนนี้
หรือว่า
ยัง
เหมือนเดิมคือ3 ปีพัก3ปีพัก3ปีพัก
ยังก็ ไปผู้จัดก่อน
โอ้ยถ้าสามปีแพ้ก็เอ็กไปแล้วนะไม่ได้แล้วถ้าเล่นต้องรีบเล่นตอนนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยต้องรีบเล่นตอนนี้แหละ
อ่า อืม
แสดงว่าช่วงนี้ก็จะเป็นผู้จัดแล้วก็นักแสดงควบกันไป
ก็ทำไปเรื่อยๆยังมีแรงก็ทำไปค่ะ
อ่าเออ
อ่ะ
ละคร
โอเค
เอาเรื่องอ๋อ
จบแล้ว
ค่ะ
เห็นว่าหลงหลานมากใช่ไหมพี่
ค่ะ
ลูกพี่พุทธกับจุ๋ย
อุ้ยน่ารักมาก
อืม
แล้วเขาเป็นเด็กแบบ
พี่เจ
น่ากัดอ่ะ
อืม
กัดอีกแล้วเหรอ
น่ากัดอะเนื้อเขาอะไรกัดทุกคนชอบกัดเด็ก
กัดทุกคนเลยอ่ะ
เจอกันกี่ครั้งแล้วครับพี่แอน
อะไรเงี้ย เจอกันครั้งแรกค่ะคือครั้งแรกสำหรับที่เขาโตแล้วนะคะ
อืม
อ่า
ตอนก่อนที่ไปเยี่ยมโรงพยาบาลนั้นเขา baby มากอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเขามี react เขาเจอแอนแล้วเขาชอบแบบแอนใส่เสื้อหนังไปใส่แว่นดำไปเขาก็อยากทำตาม
อ่า
อยากให้ทำเท่ๆเขาก็ทำเท่คือเหมือนเป็นเด็กมี
เออ
skill ทางการแสดงอยู่เหมือนกันนะอะไร
อ่า
หลายคนแซวว่าน้องเป็นเด็กโต
เงี้ย เป็นเด็กโตอ่ะตัวใหญ่มาก
เป็นเด็กโต
หนักไหมพี่แอนถามคำเดียวหนักไหม
หัวใหญ่
หนักไหมหนัก
หนักมากคือเราขนาดเรายก weight ทุกวันนะนี่บอกว่าโหแขนล้าเลยอ่ะ
เออ
จุ๋ยแสดงว่าจุ๋ยต้องปั๊มนมเก่งมากอ่ะ
เออ
หลงขนาดไหนพี่แอน
ค่ะ
หลงขนาดไหนครับ
มีเปย์ไหมครับมีเปย์
เปแอนเปทองเช่นสุดท้ายที่แอนเหลืออยู่ในตู้ให้น้อง
จริงเหรอ
ใช่ตอนน้องเกิดอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมทำไมทำไม
กี่บาทอะพอบอกได้ไหมพี่แอน
น้องก็อุ้ยไม่รู้มันเล็กน้อยหนวดเศษ
เออ ทำไมถึงยอมที่จะให้ชิ้นสุดท้ายของเราให้หลาน
เออ
ก็คือว่าคือจุ๋ยกับพุทธเขาทำงานกับแอนแล้วเราก็เป็นพี่น้องกันที่รักกันมานานมันก็ เขามีลูกอะครั้งหนึ่งในชีวิตเราไม่รู้แสดงความยินดีอะไรที่มันเป็นสมบัติให้เด็กเก็บไว้เราก็คือให้ทองเส้นสุดท้ายที่เหลืออยู่ที่โชคดีมากที่ไม่หายไป
เศร้าอ่ะ
น่าสงสารอะดูเศร้าอะ
โคตรน่าเศร้าเลย
ถ้าหลานมาดูคลิปนี้หลานคงจะแบบว่า
คือต้องรักแอนเลยอะเป็นคนอื่นเขาก็คงต้องเก็บเอาไว้เยียวยา
โอ้มาแอนเออ เอ
เออ
จิตใจนะนี่
อ
เออ
แบบให้
เออ
พีเจไปเหอะอะไรอย่างเงี้ย
ได้บอกพี่พุทธพี่จุ๋ยไหมพี่ว่าเนี่ย
เส้นสุดท้าย
นี่มันเส้นสุดท้าย
เส้นสุดท้ายแล้ว
บอกนางก็ทำคลิปบูลลี่แอนอยู่
พี่ อ่า
นางก็ไม่ได้สงสารอะไรแอนเราก็รู้สึกสะใจด้วยที่จะได้ของชิ้นนั้นไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่ะแล้วอ่ะพูดถึงเรื่องของแล้วตอนนี้เป็นไงคะความคืบหน้า
<laughs> เดี๋ยวรอดูค่ะโค้งสุดท้ายแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวได้คงจะได้ยินอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกให้ค่ะ
สุดท้ายคือ ในเรื่องของคดีหรือของคดี
คดีค่ะ
ในเรื่องของ
ค่ะ
มันไปในทิศทางที่ดีใช่ไหมพี่แอน
ต้องต่อสู้ค่ะ
อื
ค่ะเดี๋ยวคุยกัน
ม
แล้วถ้าในแง่ของของอะพี่แอน
ตรงนั้น
มันยังมีความ
นอกจากครึ่งหนึ่งที่ได้มาแล้วอีกครึ่งหนึ่งที่
หวังได้คืน มากกว่าเดิมไหมหรือว่า
แอนไปจัดการมาได้คืนมาเกือบหมดแล้วค่ะ
อ๋อ
ด้วยวิธีต่างๆนานาของแอน
อืม
<laughs> เหลือแค่
อันนั้น
โอ้
เรา
ต่างๆนานา
<laughs> วิธีต่างๆ
ต่างๆ
พี่แอนเหมือนเล่น
นานา
นานา
ละครอยู่
เหมือนเล่นละครไป
มัน
มี
เออ
มัน
บางส่วนที่ต้องซื้อคืน
วิธีการพูด
เออมีบาง
เองไหมพี่แอน
อันนี้ detail พี่อาจจะพูดอะไรตอนนี้ไม่ได้อะไร
อ๋อ
รอให้จบก่อน
เงี้ยแต่ว่าเอาเป็นว่าให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยถ้าพี่ทำ mission นี้สำเร็จพี่จะมาบอกให้ประชาชนทุกคน
รู้
รู้
รู้ขั้นตอนและจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนมากๆแค่นั้นนั่นคือสิ่งที่แอนอยากท
เออมันเหนื่อยไหมคะ
เออมันเหนื่อยมากไหม
เออเหนื่อยไหม
ำมันเหนื่อยมากค่ะมันทรมานมากแต่เราก็ต้องสู้อะไรอย่างเงี้ย
เออ คือสู้ตัวเองด้วยตัวเองเดินหน้าไปเอง
ใช่ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยแนะนำด้วยค่ะเราก็ไปคนเดียวไม่รอดหรอกแอนคิดเองไม่ได้หรอก
อืม
จริงๆนะวันนี้มันกลับมาดีเราหิวใจตัวเองดีขึ้นหรือยังเพราะก่อนหน้านี้
อ๋อดีขึ้นค่ะมีช่วงหนึ่ง dark มาก
เออ
dark จริงๆหมายถึงว่าคิดอะไรระแวงไปหมดเลยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันหายแล้วค่ะ
อย่างของมั่นต่างๆครับกลับมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ เอากลับนั่นคือก้อนแรกเลยค่ะ
อันนั้นก้อนแรกที่เอากลับมา
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ระบบการดูแลเป็นไงคะ
ก็ เราเหมือนแบบวัวหายล้อมคอกเนาะเราก็อย่างนั้นแหละเราก็ทำให้มันดีขึ้นนะฮะเนี่ยแล้วก็ไม่เติมอะไรแล้ว
อืม คือเอาที่มีกลับมา
เท่าที่มีอยู่พอแล้ว
ใช่เคยไปงานศพ
อืม
แล้วเราคงมีเครื่องประดับไปงานศพบ้างมีช่วงหนึ่งแล้วแบบวันหนึ่งแอนไปนั่งในแบบพี่แอนแบบ
ไม่มีอะไรโล่ง
ไม่มีอะไรเลยแล้วไม่มีแบบเราเหมือนคนธรรมดาท่านหนึ่งแล้วว่าท้ายสุด มันไม่มีอะไรยั่งยืนเราก็เลยแบบเหมือนทำค่อยๆปรับตัวเองได้มันก็เลยไม่ได้ โหยหวนที่จะต้องมีอะไรขนาดนั้นอีกแล้วอะ
ๆพี่เอซื้ออะไรมาเติมให้บ้างไหมคะที่มันโล่ง
มาฮิวใจเรามาเพิ่มเติมให้รู้สึกว่า
เออให้มันเต็มเหมือนเดิม
สดใสยิ้ม
อ๋อไม่หรอกเขา
อ้าว
<laughs> คือหมายถึงว่าเราไม่ใช่แนวแบบเอาอะไรอันนึงมาชดเชยความรู้สึกอันนึงแต่มันเป็นเรื่องของความช่วยเหลือ
ค่ะ
คำแนะนำหรือแบบ support บางทีมันก็มาเป็นชิ้นแบบไม่ได้บอกว่ามาเพื่อชดเชยสิ่งที่หายไปแต่อยู่ๆก็ให้มา
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยเราได้อะไร
ค่ะ
แต่รับเพิ่มได้เรื่อย
รับได้ค่ะ
มีเพิ่มแล้ว
ๆแต่ไม่ซื้อเอง
แต่ไม่ซื้อเอง ใส่ของปลอมถ้าเห็นตอนนี้ของ
เออ
อ๋อ
ปลอม
พี่แอน
ของปลอม
แอนแอนทองผสมใส่ของปลอมเหรอคะ
โอ้ยแอนบอกทุกคนเลยว่าถ้าเห็นแอนหลังจากนี้คือแอนใส่ของปลอมแล้วนะอะไรเงี้ย
เออ
ปลอมยังไงให้ดูแพงอ่ะ
ฮะ
ปลอมยังไงให้ดูแพง
อยู่ที่ไม้แขวน
โอ้ยอันนี้มาอยู่ที่ skill
อ้า
ฟังไว้นะคะ
มี
เออ
ฟังไว้นะคะ
การเลือกของ
แล้วใส่จริงยังไง
มีการเลือกของ
ฟังไว้นะหน่อยนะ
แล้วใส่จริงยังไงให้ดูปลอม
ฟังไว้นะคะ เราฟังไว้
ใส่จริงยังไงดูปลอม
อ่ะโอเคนะ
หันกลับมาใส่จริงยังไงให้ดูปลอม
อันนี้คือใส่ของจริงไงอยู่ปลอม
เออโอเคได้ค่ะ
โอเคพี่แอนขอบคุณครับ